สวัสดีค่ะ เอ็มจาก D-LUCK Property นะคะ วันนี้เอ็มจะพาทุกๆท่านเข้ามาเยี่ยมชมโครงการ Ocean Horizon ค่ะ สำหรับโครงการ Ocean Horizon นะคะ ตั้งอยู่ที่ทำเลนาจอมเทียนของเมืองพัทยาค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด สิบหก ไร่ค่ะ สูงทั้งหมดตึกนะคะ สูงทั้งหมด เจ็ด ชั้นค่ะ มีทั้งหมด แปด ตึกค่ะ ซึ่ง Facility ที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Beach Access ค่ะ Water Park นะคะ Jogging Track ค่ะ แล้วก็ภายในนะคะก็จะเป็น Ocean Club นะคะ ก็จะมีพวก ฟิตเนส นะคะ Sauna Steam Room ค่ะ แล้วก็มี Kids Club ให้น้องๆเด็กๆนะคะเล่นด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็มี Kids Pool ด้วยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าใครสนใจโครงการ Ocean Horizon นะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้นะคะ โดยโทรมาหรือติดต่อจากเพจ D-LUCK Property ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมโครงการและก็แนะนำห้องที่น่าอยู่ แล้วก็น่าลงทุนค่ะตอนนี้เอ็มนั่งอยู่ที่ type อีก type หนึ่งนะคะ เป็น type ที่น่าสนใจของโครงการค่ะ เป็น type พูลวิลล่าค่ะ ขนาด เจ็ดสิบแปด ตารางเมตรนะคะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ และที่สำคัญนะคะ ด้านนอกระเบียงจะมีจากุซซี่ด้วย เดี๋ยววันนี้เอ็มจะพาทุกๆท่านเข้ามาดู type นี้นะคะค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ็มก็จะพาทุกๆท่านเข้ามาดูห้องตัวอย่าง type พูลวิลล่าค่ะ เจ็ดสิบแปด ตารางเมตร สอง ห้องนอนค่ะ พอเราเข้ามานะคะ เราก็จะเจอตัวของ built-in นะคะ ซึ่งโครงการเราบิวให้อยู่แล้วค่ะ ก็จะมี เอ่อ บิวด้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เปิดมาจะเป็นตู้เก็บ เอ่อ เครื่องซักผ้าค่ะ แล้วก็เอ่อพื้นที่ใช้สอยที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็โครงการก็บิวให้เต็มเลยค่ะ เข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นห้องครัวค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อไมโครเวฟ อันนี้เราก็ให้ด้วยนะคะ แล้วก็บิวตรงนี้ด้วยนะคะ จะมีซิงค์นะคะ ล้างจาน แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในห้องครัวตรงนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเอ็มพาถัดไปนะคะ เราก็จะเจอตัวของเอ่อห้องนั่งเล่นนะคะ ก่อนจะเจอห้องนั่งเล่นเราก็จะเป็น เอ่อ ตรงนี้เราก็แถมด้วยเนาะ จะเป็น เอ่อ โต๊ะทานข้าว จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็พอมาถึงปุ๊บ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีทีวีนะคะ พื้นที่ใช้สอยที่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่ง type พูลวิลล่านะคะ จะเป็น type ที่อยู่ชั้นหนึ่งค่ะ ceiling to ceiling นะคะ ก็ประมาณ สามจุดเก้า เมตรนะคะ แล้วก็เป็น เป็นพื้น เป็นพื้น เอ่อ หินอ่อนค่ะ ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่นั่งเล่นสำหรับ เอ่อ ทุกๆท่านของครอบครัวนะคะ ที่อยู่ในห้องนี้ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ เป็นพื้นที่ของระเบียง ท้ายนี้นะคะ เจ็ดสิบแปด ตารางเมตรอ่ะ พื้นที่รวมพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งเล่นด้านนอกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจากุซซี่เล็กๆนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆนะคะ มาว่ายน้ำหรือทุกๆท่านก็มาแช่นะคะ ผ่อนคลายกันค่ะ ถัดมานะคะ เอ็มจะพาทุกๆท่านเข้ามาดูห้องนอนนะคะ สังเกตนะคะ เราก็จะเป็น เอ่อ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าค่อนข้างดีเลยค่ะ ที่นี่เราจะติดตั้งเป็น smart home นะคะ ก็คือสามารถใช้งานด้วยเสียงได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ ห้องน้ำนะคะ เอ่อ ใช้เป็นห้องน้ำรวมเลย ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เป็น Master Bedroom ค่ะ ค่อนข้างกว้างโอ่โถงค่ะ ซึ่งโครงการเราบิวให้ทุกๆอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ เตียงนี้ก็จะเป็นเตียงประมาณ หก ฟุตค่ะ เป็น King Size นะคะ สามารถนอนได้ถึง สอง ท่าน แล้วก็ดื่มด่ำกับ เอ่อ วิวของพูล พูลวิลล่าของ ของลูกค้าค่ะ แล้วก็ด้าน ด้านตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งเราก็ เอ่อ แบ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ โซนอาบน้ำนะคะ แล้วก็โซน เอ่อ ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับไซส์ เจ็ดสิบแปด ตารางเมตร ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามีแค่ชั้นเดียวนะคะ ก็คือชั้น ชั้นหนึ่ง ซึ่ง ceiling ค่อนข้างสูงเลยก็คือ เอ่อ สามจุดเก้า เมตร เป็น type ที่ แนะ แนะนำเลยค่ะว่าคู่ควรในการหาเก็บเอาไว้นะคะ ซื้อเอาไว้แบบเอาไว้ปล่อยเช่าก็ได้ หรือเอาไว้ เอาไว้อยู่เอาไว้พักผ่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ ติดทะเลใกล้หาดนะคะ แล้วก็ใกล้เมืองพัทยาด้วย ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูไทป์อื่นนะคะ ตอนนี้ไซส์ เจ็ดสิบแปด บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ตูนค่ะ วันนี้นะคะ ตูนก็จะพามาเยี่ยมชมห้องสตูดิโอนะคะ ไซส์ ยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ ภายในห้องนะคะก็จะ fully furnished แล้วก็ตกแต่ง built-in ให้ทั้งหมดค่ะ ส่วนตัวครัวนะคะก็จะ built-in ครัวให้ค่ะ top ด้วยหินอ่อนนะคะ แล้วก็ ตกแต่งด้วยการขลิบสี rose gold เข้าไปใน detail นะคะทุกคน แล้วก็จะมีให้ที่มีให้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวของ Häfele ค่ะ เป็นเตาอบ มีตู้เย็น มีตัวดูดควันนะคะ แล้วก็ ทุกตัวนะคะใช้เป็นของ Häfele ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ทางนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ มีการตกแต่งอย่างทันสมัยและหรูหรานะคะ ส่วนตัวของอุปกรณ์สุขภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ก็จะใช้เป็นสีทองทั้งหมดค่ะ ค่ะ พอออกมานะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากเลยค่ะ เข้ามานะคะก็จะมีทีวีให้ด้วยค่ะ เป็นทีวี จอแบนนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ แล้วก็จะมี ตู้ที่เอาไว้เก็บของ ได้ค่ะ ส่วนตัวผนังห้องนะคะก็จะติดวอลเปเปอร์แล้วก็ ฉลุด้วยสี rose gold เหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็จะมีโซฟานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโต๊ะ ที่สามารถนั่งจิบรับประทานกาแฟได้เลยค่ะ แล้วก็เตียงนะคะ เตียงก็จะเป็นเตียง queen size ค่ะ ขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวทุกคน แล้วก็จะมี โต๊ะหัวเตียงให้สองฝั่งค่ะ โคมไฟ เราให้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวระเบียงนะคะ ก็จะ ค่อนข้างมีพื้นที่มี space นิดนึงค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ type นี้ทุกคนชอบกันบ้างไหมคะ ค่ะสำหรับ type นี้นะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่สองล้านสามเท่านั้นเองค่ะทุกคน ห้องสวยขนาดนี้ตกแต่งมาดีขนาดนี้ทุกคนไม่จองไม่ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวตูนจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ข้างล่างนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กันที่ Beach Club ของ Ocean Horizon นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีพื้นที่ที่ให้ทุกๆท่านได้มาพักผ่อน หาดที่มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ส่วนหน้าหาดนะคะก็จะมีกิจกรรมทางน้ำหลากหลายมากมายเลยค่ะ ยังไงถ้าทุกท่านนะคะสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจ D-LUCK Property นะคะ วันนี้ตุนก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่โครงการหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตุนด้วยค่ะ บ๊ายบาย